สวัสดีครับผมมาลองเสียงนะครับ Integrate Amp ของ HARMAN KARDON นะฮะเป็นรุ่น K นะครับ 433490 นะฮะเนี่ยนะฮะนี้ก็ลองกับCD นะฮะอันนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ CD กับ Denon ที่ลองนะฮะตอนนี้นะฮะลำโพงที่ใช้ลองเป็น NCG ครับผม Monitor LTD คู่นี้นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับ LINE Facebook นะครับช่องทางการติดต่อครับร้านเปิด 9:30 นปิด 5 โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ เดี๋ยวมาดูลูกเล่นของตัว Integrate Amp ของ Harman นะฮะนี่นะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะ
雪落天
นี่นะครับอันนี้ก็จะปรับ
际，
balance ซ้ายขวาได้ด้วยนะครับเพียงต้องกดออกมานะฮะไม่ใช่หมุนตรงนี้นะฮะกดออกมาก่อนนะครับถึงจะปรับหมุนได้ปกตินะฮะเนี่ยนะฮะ
影人何处？
balance ซ้ายขวานะครับผม
西托
เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็กด
英雄花间
เข้าไปนะฮะ
意，
อันนี้ treble ครับอันนี้เสียงแหลมนะฮะ
何去人惜？
เนี่ยฮะเอามากกับน้อยลูกค้าปรับได้เลยนะครับ
明日是
เนี่ยนะฮะ ถ้าไม่ใช้ก็กดเข้าไปนะครับผมอันนี้เบสนะฮะ เนี่ยฮะปรับ
我歌声与君情，何日
เนี่ยนะฮะปรับได้หมดเลยนะครับ เนี่ยฮะถ้าไม่ใช้ก็กดเข้าไปนะครับตอนนี้ใช้ Input CD อยู่นะครับแล้วก็ตรงนี้มี Phono ด้วยนะครับผมตัวนี้นะฮะ เนี่ยนะครับมีกดช่อง CD นะฮะ เนี่ยนะครับก็รอนะครับแล้วก็รอ delay มาทำงานนะฮะ
何去？
แล้วก็ตัวนี้มี FM ด้วยนะครับผมเนี่ยนะฮะเขาใช้ FM นะฮะเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ tuner ไฟ STEREO ติดนะครับผมเนี่ยนะฮะแล้วก็รีโมทก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ เนี่ยฮะลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะฮะ โอเคครับผมสวยมากเสียงดีมากขอบคุณมากครับ